คุณพ่อกับคุณแม่จะชอบใช้น้ำมันพรีเมียมมาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเติมอันนี้แหละดีแล้วรถจะได้ใช้ได้นาน
ถ้าผมมีกำลังในการที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ ผมจะเลือกโดยไม่ลังเล ต่อให้ราคามันนิดหน่อยแต่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มกับรถเรามากกว่า
น้ำมันเชื้อเพลิงระยะยาวเนี่ยไอ้ที่ปกป้องก็คือเรื่องหัวฉีด เพราะว่าหัวฉีดเป็นตัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าหัวฉีดตันเมื่อไหร่ เราก็ต้องเสียตังค์ในการ maintenance
ที่บ้านเนี่ยใช้เรารู้สึกว่ามันจะถนอมรถได้นานกว่ารถคันเก่าที่เคยขับนะคะ คือมันขับมาสิบกว่าปีแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันยังดูใหม่ทำไมมันยังดูแบบใช้ได้นานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ผมคลุกคลีก็ตั้งแต่ปรับจูนเครื่องยนต์ จนผมเริ่มจับธุรกิจเกี่ยวกับ part รถยนต์ แล้วก็มีทีมช่างส่วนตัวมาดูแล
รถคันนี้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราก็ว่าได้ คือผมทำงานมาประมาณ สิบสอง ปี เหมือนเราก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว จนวันนี้เราพร้อมที่จะสร้างสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้ เติม Synergy Supreme Plus แก๊สโซฮอล์ 95 เต็มถังครับ
ล่าสุดหมิวเพิ่งเปลี่ยนรถคันใหม่นะคะหมิวก็เลือกเติม Synergy Supreme Plus Gasohol 95 เติมแล้วแบบรู้สึกมันขับได้คล่องกว่า มันลื่นกว่า
คือผมเคยเติมสลับกันเหมือนกันครับ คือเราก็จะรู้ว่าถ้าเราใช้รถบ่อยๆแล้วอัตราเร่งมันจะบอกชัดเจนเลยครับ
ถ้ากรองน้ำมันที่สะอาดเข้ามาจริงเนี่ยในระบบเราสะอาดหายใจโล่งปอดได้ทำงานเต็มที่เครื่องยนต์ได้ทำงานเต็มระบบของมัน ทุกอย่างก็ออกมา perfect
น้ำมันมันเหมือนดูแลทั้งตัวรถอะเนาะ มันก็หล่อเลี้ยงทุกอย่าง ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันมีคุณสมบัติที่ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ด้วย มันก็ดีต่อคนขับและผู้ใช้รถอยู่แล้วครับ เพื่อที่จะไม่ต้องไปเสียเวลาในการดูแลหรือบำรุงรักษา
การที่เลือกน้ำมันให้ดีกับตัวเราเนี่ยเหมือนเราได้ทานอาหารเสริม พอผ่านไปหนึ่งปี ร่างกายเรายังแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ ก็เปรียบเหมือนกับน้ำมันที่เราเลือกใช้ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้เครื่องเราก็ยังสมบูรณ์อยู่
ก็หมิวเชื่อนะคะว่าน้ำมันที่ดีเนี่ยจะสามารถปกป้องรถยนต์ให้อยู่กับเราได้นานมากขึ้น เราก็เลยเลือกใช้น้ำมันพรีเมียมเพื่อที่จะดูแลรถคันใหม่ เหมือนเราเองก็มองว่าเหมือนเป็นการลงทุนกับรถอะค่ะ นอกจากเราจะปลอดภัยแล้วเนี่ยรถเราก็ปลอดภัยด้วย เราก็เลยเลือกที่จะใช้กันทั้งครอบครัว